เวลาฝนมาน้ำมาในช่วงฤดูฝนก็จะทำให้เกิดปุ๋ยอินทรีย์ขึ้นมาทำให้ดินอุดมสมบูรณ์แต่ถ้าไปเผา ไร่เผานา นะครับก็ทำให้เกิดความร้อน และก็ก่อให้เกิดปัญหาดินเสื่อมดินเค็ม ก็ต้องเอาปุ๋ยเคมีไปใส่ ซื้อปุ๋ยเพิ่มทุนเข้าไป แล้วก็เกิดปัญหาความยากจนตามมาเพราะไม่ขีดไฟก้านเดียว พูดถึงเรื่องงานกาชาดกันบ้างนะครับ หลายท่านก็สอบถามกันมาว่าจังหวัดน่านจะจัดงานกาชาดเมื่อไหร่ นะครับ งานกาชาดจังหวัดน่านนั้นเนี่ยเราก็เปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมาหลายครั้ง โดยเฉพาะแรกๆนะครับก็มีการใช้ชื่องานซึ่งมาจากผลผลิตทางการเกษตรเช่นงานส้มสีทอง นะครับ แต่ว่าผลผลิตทางการเกษตรนี่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแน่นอนนะครับปลูกได้บ้างไม่ได้บ้าง หรือไปเปลี่ยนกันปลูกยางพารากันเยอะ เพราะฉะนั้นส้มสีทองเมืองน่านก็ลด จำนวนการปลูกหรือลดจำนวนผลผลิตลง เพราะฉะนั้นความสำคัญในการใช้ชื่องานส้มสีทอง ตามระยะหรือฤดูการ ออกผลของส้มสีทองก็น้อยลงแต่ยังคงมีอยู่นะครับแถวอำเภอทุ่งช้างส้มสีทอง เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดปัญหาเรื่องของการที่เรา เป็น พื้นที่หรือเป็นผลผลิตที่ใช้ในการจัดงานกาชาด นะครับมันก็ไม่ค่อยจะแน่นอนนะครับ แล้วก็ประกอบกับจังหวัดน่านนั้นปีนี้ เป็นจังหวัดที่ได้รับรางวัลต้นแบบเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับซึ่งเรามีความโดดเด่นในเรื่องของการท่อง นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราได้นำเอาภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามที่มีชื่อเสียงของจังหวัดน่าน คือภาพปู่ม่านย่าม่านเป็นสัญลักษณ์ ในการนำเสนอจังหวัด เศรษฐกิจสร้างสรรค์ในการ เรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของ การ อำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นที่พักเรื่องอาหาร นะครับก็ใช้จิตรกรรมฝาผนังวัดภูมินทร์ภาพกระซิบรักนะครับแล้วก็ใช้หลักของเมืองเก่าที่มีชีวิต นะครับ ก็มีความเห็นว่าน่าจะจัด งานกาชาดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ ในทางสากลถือว่าเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนของความรักความสามัคคี ก็ตรงกับภาพกระซิบรักนะครับที่จิตรกรรมฝาผนังวัดภูมินทร์ซึ่งเป็นวัดสำคัญของจังหวัดน่าน และก็เป็นสัญลักษณ์ของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในการท่องเที่ยว นะครับของจังหวัดน่านแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับ จังหวัดน่านจะมีสัญลักษณ์อันหนึ่งคือต้นชมพูภูคา นะครับชมพูภูคานี่ก็จะบานสะพรั่ง ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ นะครับ ก็เป็นต้นสัญลักษณ์แล้วก็เป็นต้นไม้ชนิดเดียวในโลกที่ยังขึ้นอยู่ที่จังหวัดน่าน ในแต่ละปีก็จะมีผู้คนหลั่งไหลกันมาเที่ยวชมความงามของชมพูภูคากัน นอกจากนั้นและบริเวณอุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับที่อำเภอนาน้อย ก็ยังมีดอกหรือมีต้น พญาเสือโคร่งนะครับซึ่งเป็นต้นไม้ที่มีความสวยงามออกดอกสีชมพูเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเดือนกุมภาพันธ์นั้นเป็นเทศกาลการท่องเที่ยวน่าน นะครับก็เลยกำหนดคร่าวๆนะครับว่า มีการนำเสนอว่าควรจะจัด งานกาชาดน่านแอวน่านกับงานกาชาดนะครับในวันศุกร์ ที่10กุมภาพันธ์นะครับ คล่อมไปจนถึงวันที่19วันอาทิตย์19กุมภาพันธ์นะครับ2515นะครับ ในงานนี้ก็จะมีกิจกรรมเช่นเดียวกับงานที่ได้จัดที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นร้านกาชาดการออกร้านนิทรรศการของหน่วยราชการต่างๆการแสดงพืชผลผลิตภัณฑ์และการเชิญชวนนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวันที่14กุมภาพันธ์ นะครับเป็นวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับก็จะมีผู้คนจากทั่วประเทศนะครับที่จะมานมัสการวัดวาอารามในจังหวัดน่านนะครับชื่อวัดที่เป็นมงคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดพระธาตุช้างคำวัดพระธาตุแช่แห้ง นะครับ วัดอภัยวัดมงคลนะครับอันนี้ก็เป็นวัดที่ เป็นเชิงสัญลักษณ์ที่มีความหมายที่ดีกับผู้คนที่จะเข้ามานมัสการแล้วก็มาท่องเที่ยวน่านในช่วงของงานกาชาดนะครับอันนี้ก็ เรียนให้ผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ พูดถึงเรื่องงานกาชาดผ่านไปนะครับงานที่พวกเราได้ทำกันในช่วงนี้ ที่สำคัญนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เสาร์ที่12พฤศจิกายนนะครับ ผมก็ได้ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสนับสนุนการสร้างฝายต้นน้ำลำธารหรือฝายอนุรักษ์ ขยายผลโครงการปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริจังหวัดน่าน ไปจัดกันที่โน่นครับ บ้านห้วยปุก ตำบลเสนียนอำเภอเมืองน่านนะครับ ซึ่งอันนี้น่าสนใจตรงประเด็นที่ว่านอกเหนือจากที่พวกเราได้จัดถวายเป็นพระราชกุศล ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วนะครับ สิ่งสำคัญก็คือได้มีการนำเอาสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานแนวพระราชดำริไว้ก็คือในเรื่องของแหล่งน้ำก็มีการก่อสร้างฝายต้นน้ำลำธารฝายอนุรักษ์นะครับตั้งปณิธานกันไว้ให้ครบ99ฝายที่บริเวณบ้านห้วยปุกตำบลเสนียน ค่าก่อสร้างนะครับถูกที่สุดในโลกนะครับฝายละ1,000 บาท ท่านผู้ฟังคงจะสงสัยนะครับสร้างได้ยังไงฝายละพันเห็นเขาก่อสร้างกันเป็น ฝายละแสนสองแสนนะครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านครับโดยเฉพาะสร้างเป็นลักษณะ ที่หนึ่งก็คือสร้างเหมือนฝายแมวก็คือใช้ไม้ไผ่ตัด นะครับแล้วกรุด้วยพลาสติกแล้วนำเอาหิน นะครับหรือดินนะครับ วางตามแนวแล้วก็จัดให้เป็น แนวไม้ไผ่3ชั้นก็จะกลายเป็น ฝายอนุรักษ์หรือฝายแมวได้ แต่ว่าสิ่งที่ น่าสนใจก็คือว่า ได้นำเอา ฝายจากยางรถยนต์เนี่ยนะครับ ฝายจากยางรถยนต์เนี่ยเป็นฝายที่ เป็นฝายภูมิปัญญาของชาวน่านนะครับที่ ได้ ช่วยกันนะครับนำเอาความรู้นะครับมา สู่ท้องถิ่น ยางรถยนต์ที่ใช้แล้วนี่นะครับ ได้นำเอามาให้เกิดประโยชน์นะครับก็ ผมจำชื่อท่านไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตนิดนึงว่าผู้ที่เป็นวิทยากรที่จะทำหน้าที่ ร้อยโทหรือเรือเอกนี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทางเจ้าหน้าที่นิดนึงครับ ขอ ชื่อของวิทยากรนิดนึงนะครับที่ ได้นำเอาเรื่องของยางรถยนต์มาเผยแพร่เนี่ยนะครับ คือผมอยากจะเรียนท่านผู้ฟังว่ายางรถยนต์ที่ใช้แล้วที่ชำรุดหรือไม่รู้จะเอาไปที่ไหนเอามาบริจาคที่จังหวัดนี่นะครับ ฝายางรถยนต์นั้นนะครับนำมาทดลองกันหลายครั้งโดยเฉพาะที่อำเภอเชียงกลาง และมาขยายผลที่อำเภอปัวนะครับ ยางรถยนต์นั้น เป็นยางเก่าก็ได้นะครับวิธีการก็คือเอายางรถยนต์มาแล้วก็ใช้ท่อ PVC แล้วแต่ขนาดของแต่ละพื้นที่มีน็อตยึด3หุนยาว 3-4 นิ้วเหล็กเส้นทั้ง 2-3 หุนยาวประมาณ1ฟุตนะครับ ทำเป็นตะขอยึดยางเข้าด้วยกันแล้วก็ใช้ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์เนี่ยนะครับ วิธีการก็คือ ขุดดินฝังท่อ PVC นะครับก่อนทับด้วยยางรถยนต์เก่า วางท่อ PVC ให้จมย่ำดินโรยปูนที่เตรียมไว้ ย่ำผสมให้เป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ เราก็นำยางรถยนต์เนี่ยครับวางเป็นแถวแรกขวางลำห้วยยึดด้วยน็อตด้วยตะขอเหล็กเส้นที่เตรียมไว้แล้วก็เสริมยางให้สูงขึ้นหรือกว้างตามสภาพของลำน้ำหรือฝาย นะครับ ส่วนแถวหลังนะครับ แถวหลังก็จะมีอีกแถวหนึ่งนะครับเป็นแถวที่คู่ขนานกัน นะครับกับแถวหน้าเว้นระยะให้เหมาะสมนะครับตามความกว้างของฝายเช่นเดียวกัน แล้วขุดดินข้างฝายนะครับนำเอาก้อนหินใส่ลงไปในยาง ท่านผู้ฟังที่ชมอยู่ในออนไลน์จะเห็นวิธีการนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงและทำเป็นสันฝายเทน้ำลงไป นะครับให้ดินซึมเข้าไปในยาง เสร็จแล้วก็ผสมปูนเททับยางด้านหลังฝาย เพิ่มความแข็งแรงต่อไปอันนี้ก็เป็นเรื่องของฝายยางรถยนต์ที่ ประสบความสำเร็จมากที่อำเภอเชียงกลาง ท่านนายอำเภอประสาทภาคทูปนะครับกับวิทยากรอีก2ท่านเดี๋ยวผมจะนำชื่อมาเสนอว่าทั้งสองท่านนั้นชื่ออะไรนะครับแต่ถ้าท่านรู้ช่วยกรุณาโทรศัพท์มานิดนึงนะครับข้อมูลที่ผมเตรียมไว้ ปรากฏว่าหาไม่เจอนะครับก็เรียนว่าวิทยากรทั้งสองท่านนี้เป็นผู้ที่เกษียณอายุราชการมาแล้วนะครับเป็นนายทหาร นะครับและขณะนี้ก็ได้รับความสนใจนะครับ ก็มีผู้ที่จะประสงค์บริจาค ฝายยางรถยนต์มาทำฝายที่บริเวณ ถ้าท่านผู้ ฟังอยากจะดูนะครับฝายยางรถยนต์เนี่ย ไปดูได้ที่บ้านผาตูบใกล้ที่สุดนะครับหมู่ที่1ตำบลผาสิงห์ อำเภอเมืองน่าน ที่นั่นนะครับกองทุนต้งน้ำน่านนะครับเขาร่วมกันโดยกลุ่มเด็กเยาวชนผู้สูงอายุสถานศึกษา นะครับได้นำเอายางรถยนต์ เก่าๆนะครับ มาทำไว้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมก็ได้ไปดูมาแล้วนะครับได้ผลอย่างดีนะครับ วันที่ผมไปดูก่อนหน้าที่จะมีการก่อสร้างเนี่ยนะครับ ไม่มีน้ำเลยนะครับที่บริเวณห้วยปุก แต่พอก่อสร้างเสร็จนะครับปรากฏว่ามีน้ำตกน้ำไหลลงมากักขังน้ำไว้เป็นบริเวณกว้างทำความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่นี้เป็นอย่างดีนะครับ หัวหน้าส่วนราชการที่ไปก็หลายส่วนราชการโดยเฉพาะคุณหมอบรรยงวงศ์รักมิตรก็ไป นะครับคุณหมอคณิตก็ไปดูกันแล้วก็มีนักศึกษานะครับไปดูกัน ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับในเรื่องของฝายยางรถยนต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิทยากรนะครับที่อยากจะเรียนท่านคือ ท่าน นาวากาศเอกนะครับ นาวาเอกประภัสมุ่งต่อกิจนะครับอันนี้ท่านเป็นผู้นำเอาความคิดเหล่านี้มา รวมทั้งคุณอรัญญา จันทศรนะครับเป็นผู้ที่เป็นวิทยากรนำเรื่องของยางรถยนต์มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับก็เป็นฝ่ายอนุรักษ์นะครับสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ดี นะครับ ผมก็ได้ไปเมื่อวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายนที่บ้านห้วยปุกตำบลเสนียนแล้วก็ไปที่บ้านผาตุบตำบลผาสิงห์นะครับบ้านผาตุบตำบลผาสิงห์นี่ก็ทำฝายยางรถยนต์อยู่ข้างถนนเลยนะครับ บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 9 ที่ 8 ที่ 9 นี่ครับถนนจากน่านไปยังเฉลิมพระเกียรตินะครับ จากนั้นไป ที่ ที่บ้านน้ำปาก บ้านห้วยธนู ตำบลตาลชุมอำเภอท่าวังผาเมื่อเวลา 14 นาฬิกา ของวันเดียวกัน ที่นั่นนะครับ ถ้าท่านผู้ฟังจำได้บ้านน้ำปาก เป็นบ้านที่มีผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากเมื่อหลายปีมาแล้วเมื่อปีพ.ศ. 2551 นะครับ น้ำป่าไหลลงมาดินโคลนถล่มทำให้ราษฎรเสียชีวิตถึง3คน ที่บ้าน น้ำปากบ้านห้วยธนูเป็นบ้านที่ประสบอุทกภัยร้ายแรงมากนะครับ วันนั้นเมื่อไปดูแล้วปรากฏว่าบทเรียนคราวนั้นนะครับ บทเรียนคราวนั้นทำให้ พี่น้องประชาชนได้เรียนรู้วิธีการ ที่จะรักษาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะยิ่งป่าไม้ นะครับ ก็มีการนำเอา แนวคิดในเรื่องของฝายชะลอน้ำครับ เพราะว่าบ้านน้ำปากบ้านห้วยธนูนี่เจอมาแล้วเมื่อ4 ปีที่แล้ว ก็เรียนรู้เรื่องนี้อย่างดี ก็นำเอาฝายเนี่ยนะครับฝายชะลอน้ำเนี่ยนะครับมาเบรกน้ำหรือมาชะลอให้น้ำลด ความรุนแรงลง ผมก็ไปดูถึงที่ถึงต้นตอเลยนะครับที่บ้านน้ำปาก แล้วก็ไปดูเขามี การก่อสร้างฝายคอนกรีตนะครับถึง9แห่ง9ฝายคอนกรีตนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างซึ่งคาดว่าเมื่อมีการก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ บ้านน้ำปากห้วยธนู ที่ตำบลตันชุมอำเภอท่าวังผาก็น่าจะเป็นหมู่บ้านที่ สามารถนะครับสร้างความสมดุลธรรมชาติลดภาวะ ของการเกิดอุทกภัยได้ก็เป็นบทเรียนให้กับจังหวัดใกล้เคียงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลว่า มหาอุทกภัยคราวนี้นะครับ บ้านน้ำปาก บ้านห้วยธนูได้เรียนรู้มาแล้ว ก็ขอให้สร้างจิตสำนึก แล้วก็นึกถึงแต่ส่วนรวมที่จะทำให้ปัญหาอุทกภัยลดลงอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องมหาอุทกภัยในภาคกลางเวลานี้รัฐบาลก็สั่งการให้จังหวัดทุกจังหวัด นะครับ จัดอาหารกล่อง ให้กับพี่น้อง ที่อยู่ในศูนย์พักพิง